สูสูดูกันไว้ จากแดดทางรวยรวยอุ้ยแก แกจะบ้าหรือเปล่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวรถทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันกับเกรม กิเรนพยอง <laughs> วันนี้พยองพาทุนมาแบบสวยๆเลยนะจ๊ะสี่สี่สี่เพื่อนสดเบ็ดไปที่ ที่ <laughs> สี่สิครับรออะไรโอ้มีทุนแค่น่าน่ารัก มีทุนมาแค่น่ารักอะอุ้ยมีทุนมาแค่น่ารักเหรออุ้ยได้อยู่ได้อยู่เว้ยขอชิมลางก่อนนะเพื่อน ขอชิมลาง bet สี่ก่อนนะ ถ้าดีนี่ไป bet สิบเลยละกัน อุ้ยถือว่าดี ถือว่าได้ ถือว่าโดน อุ้ยไม่ว่าวก็พอ scatter ลงด้วยเรื่องของเรื่องอะตุบตับโอ้โห ไม่เมาอะแต่ไม่น่ารอด แต่ไม่น่ารอดบอกเลย ว้ายแต่ไม่น่ารอดแล้วแหละอุ้ยที่เหลือเฟือบอกเลย ว้าว มาแล้วจ้า โกโกวาที่หนูอยากได้ ใส่เดียวไปเลยเพื่อน bet สี่เหรอ ได้ดิ ได้ดิ ก็จัดให้ดิ bet สี่ก็จัดให้ดิ อ้าวสิบเอ็ดคูณว้ายคูณหนึ่งคุณน่ารักเชียว คุณแบบกระดกกระแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ก๊อกมาก <laughs> คุณแบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก๊อกอะคืองง คืออะไรเอ๊ะอะไรวะอุ้ยตัวหลุด ตัวหาย ตัวหายกำไรหดอ้าวบวกมาอีกแล้วเพื่อน bet สี่จริง ๆ แล้วอยากเพิ่ม bet แล้วมึงค่อยเข้าได้ไหมอ้าวไหนๆก็เข้า bet นี้แล้ว ก็ขอให้มาหน่อยเพื่อนอย่าไปแบบนี้ ได้ยี่สิบกูจะร้องไห้ เออ เอาหน่อยเพื่อน เออ มาหน่อยเพื่อนปะโถโอ้โหบ่มา เอาได้เจดีสวย อ่า ไป คิดว่าผักมาใส่สองปะโถถัง เออ เอาหน่อย มาแบบบุบบ้าบุบบ้าบะเข้าใจบุบบ้าบะเข้าใจคำว่าบุบบ้าเปล่าโอ้โห สิ้นสุดสำหรับของเฟย์สามสิบห้าโห มันเคี้ยว มันเคี้ยวไปเป็นสี่สิบดี รออะไร แม่มันหมันเคี้ยวจริงนะนวดฮึบห้าวสวยไว้คู่ งาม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 วิอุ้ยได้อยู่ว้ายว้ายสามแถวว้ายอะไรมันจะอลังการงานสร้างขนาดนี้ละจ๊ะมันเคี เอาไป bet ร้อยได้ไหมเนี่ยแม่ ไป bet ห้าสิบดิอุ้ยแต่ bet สี่สิบกำลังดีว่ะเมื่อกี้สี่สิบดีกว่าอุ้ย scatter สี่สิบดีกว่าอุ้ยเนี่ยดูสี่สิบดูสี่สิบดูสี่สิบดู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 สูสูดูกันไว้ จากแดดทางรวยรวยอุ้ยแก แกจะบ้าหรือเปล่าโทถังโหยกูจะพอแล้วนะโทถังกูไปแล้วโอ้โหยเพื่อน กิเลนเป็นไรอ่ะ กิเลนเป็นไรก่อนเป็นสี่สิบเป็นไรก่อนโห คือจะบอกว่า จาก bet สี่ไปสี่สิบไปเก้าพันน่ะ เอาดิก็เอากับเขาดิครับ โอ้โห บวกขนาดนี้บวกตาแตกดิ เนี่ย เริ่มดูด อุ๊ย เราไม่น่ามา เราอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อน ดอกนี้เราต้องไป ดอกนี้ ดอกนี้ต้องไปจริง ต้องไปจริง ไม่งั้นกูกดอยู่งี้แหละ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็หมื่นไปต้นทวนนะจ๊ะ ว้ายครบอ้าวพอแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ